เช็คพิกัดปักหมุดพื้นที่ฝน พายุฤดูร้อนวันนี้ 49 จังหวัด ระวังลมแรงฟ้าผ่า จังหวัดดังต่อไปนี้หนักพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุ่งลาแชร์ทาง Facebook ประจำวันศุกร์ที่ 14 มีนาคมในช่วงเที่ยง ซึ่งในวันนี้แอดมินจะพามาดูและติดตาม พื้นที่เสี่ยงฝน พายุฤดูร้อนในบางพื้นที่ เนื่องจากบริเวณพื้นที่ประเทศไทย ในช่วงนี้บริเวณประเทศไทยตอนบน มีอากาศร้อนโดยทั่วไป และร้อนจัดในบางพื้นที่โดยเฉพาะภาคเหนือนะครับ และฝนฟ้าคะนองเข้ามาเนื่องจากในช่วงนี้ มีการพัดสอบของลมตะวันตกเฉียงใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้ปกคลุมไทยตอนบน จะทำให้มีพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางพื้นที่ ดังนั้นขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ที่อาศัยบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน ระวังลมกระโชกแรง ฟ้าผ่า ลูกเห็บตก รวมถึงพายุลมกระโชกแรง ไม่อยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ใกล้กับสิ่งปลูกสร้าง และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง ส่วนเกษตรกรระวังความเสียหายต่อผลผลิตทางการเกษตร และป้องกันความเสียหายในการเก็บเกี่ยวผลผลิตในช่วงนี้นะครับ รวมถึงดูแลสัตว์เลี้ยงเอาไว้ด้วย ซึ่งนะครับ ในด้านของฝนที่เข้ามา ก็เป็นการพัดนำความชื้นเข้ามาบางส่วน จึงทำให้มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาในบางพื้นที่ โดยในวันนี้จะเน้นบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก ส่วนภาคเหนือก็จะเน้นภาคเหนือทางตอนล่างๆหน่อยนะครับ ซึ่งในวันนี้เน้นย้ำเฝ้าระวังบริเวณพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น มุกดาหาร ร้อยเอ็ด มหาสารคาม ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี นครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด กรุงเทพมหานครปริมณฑล เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี สงขลา ยะลา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล เนื่องจากนะครับในวันนี้ก็จะเป็นวันที่เก็บตกที่จะมีพายุฤดูร้อนเข้ามาบางพื้นที่ ซึ่งจะเน้นบริเวณพื้นที่จังหวัดที่แอดมินได้ไล่เลียงให้ฟังนะครับ โดยจะเน้นภาคอีสาน ภาคตะวันออก ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล และภาคเหนือทางตอนล่าง หลังจากนั้นนะครับในช่วงที่ 15 มีนาคม ปริมาณและการกระจายตัวของฝนจะลดลง แต่ก็ยังคงมีตกบางพื้นที่ ตามพื้นที่ที่แอดมินได้ไล่เลียงไปนะครับ หลังจากนั้น 16-17 มีนาคม จะเกิดในด้านของบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน รวมถึงทะเลจีนใต้นะครับ โดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ดังนั้นนะครับในด้านของการแผ่ลงมาปกคลุมในช่วง 16-20 มีนาคม ก็จะทำให้เกิดพายุฤดูร้อน ซึ่งประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดอยู่แล้วนะครับทำให้มีอากาศแปรปรวน มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น ลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ฟ้าผ่าในระยะแรก หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลง และจะมีลมแรงสำหรับลมตะวันออกที่พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้และทะเลอันดามันก็จะมีกำลังแรงขึ้นด้วยนะครับทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้น ฝนตกหนักบางพื้นที่และคลื่นลมจะมีกำลังแรงขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ พยากรณ์อากาศบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ 14-15 มีนาคม 2568 จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ลมกระโชกแรง บางพื้นที่ ส่วนมากพิษณุโลก พิจิตรและเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 19-24 องศา และสูงสุด 36-40 องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ลมกระโชกแรง ลูกเห็บตกบางแห่ง ส่วนมากอุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น มุกดาหาร ร้อยเอ็ด มหาสารคาม ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 21-25 องศา และสูงสุด 33-37 องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีอากาศร้อน ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากนครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศา และสูงสุด 36-39 องศา จากลมใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคตะวันออกรวมทั้งชายฝั่ง ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศา และสูงสุด 32-35 องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล อากาศร้อน ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 26-28 องศา และสูงสุด 34-35 องศาจากลมใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ส่วนมากเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี สงขลา และยะลา อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา และสูงสุด 33-34 องศาจากลมตะวันออก ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ส่วนมากจังหวัดภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศา และสูงสุด 32-34 องศาจากลมตะวันออก ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ดังนั้นขอการติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ